อยบอกว่าส่งถึงบ้านโอเคไม่ต้องโทรหาใคร
ไป ได้จัดไป
จอยไม่ใช่แก้วนี้
เฮ้ยถอยแก้วนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
แล้วแก้วไหน โอเคโอ้โหสับกันหน้าดูเลย ยิ่งกว่าป๊อปให้ป๊อกอีก อีปุ๊กก็ไม่เคยลุกขึ้นมาดูเลยนะเพื่อนมึงอยู่ยังไงเนี่ยแต่เพื่อนกูเนี่ยกูไม่ไหวแล้ว
ยุงกัดที่ผายเลยว่ะ
อย่าว่าชิบหายเลย คือเสร็จจากงานเนี้ยอาจจะไป
ไอ้ยากันยุงอยู่ไหนใครเอายากันยุง
เออยากันยุงไหน
นอนไข้เลือดออกได้
เก็บไว้ไหนใครเอาเก็บไว้ไหน
เล็ก
ปกติมันอยู่บนไอ้ตะกร้าสีฟ้า
ลมมันนี้เสยไปนู่น
พ่อกย15เร็วพ่อไข้เลือดออกจะกินแล้ว
เล็กนั่งเล่าขาขึ้นนั่งขัดสมาธิดิ
โอ้ไม่ไหวแล้วตอนนี้ยุงกัด
หงายท้อง
ให้เล็กทำให้เล็กทำเหรอ
อันนี้คือมันจะดึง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 ที่เราจับไหล่เนี่ยดึงดึงเงี้ย ก็ดูดิ
เมื่อกี้ฟังเจไม่ทันเจบอกทำอะไรไว้สักอย่างหนึ่งนี่แหละ
เล็กวิทยาฉีดหมัดป่ะ
โหน โอ้พี่ยา
ไม่ใช่ อันนั้นน้ำยา
อะไรยาน้ำยาน้ำยา
ซอฟเฟลอะ
พี่ยา
เอาซอฟเฟลมา
โอเค
ให้กูก่อนวะ
โอ้ย
ขาสั้นด้วย
โอ้ย
ยากันยุงไปไหนวะ
เดี๋ยวก้อนแสบ
ใช้ขาสั้นทาก่อนเลย
ไม่หนูขายาวอยู่นะ
เห็นแค่ขายาวกว่าเพื่อนเลยนะ
ต้องมันนะก่อนคนแรกขามันสั้นที่สุด
ใครมันใครมันพูดได้เพราะ
ต้องคุณเล็กก่อนคนแรกเพราะคุณเล็กขาสั้น
โอเค เนี่ยไม่สมกับดูแลเลย อีปุ๊ก
ไม่ใช่ว่าการใส่กางเกงขาสั้นนะ
อีหายกูดูแลเพื่อนมึงเพื่อนมึงพูดไม่เพราะกับกูเลย กูเป็นญาติน่ะ
เออกูผิดเองโอเคป่ะ เอามาดิ
โอ้ยปุ๊บ
อีเหี้ยไม่ตื่นเลยด้วย นอนสบาย
เดี๋ยวมันก็ตื่นมา
เดี๋ยวพี่บ่าวเดี๋ยว ไม่กูเชื่ออีปุ๊กแต่ไม่ตื่นมาคุ้มครองกูเลย ให้กูโดนรับกรรมคนเดียวเลย
แล้วนี่อะไรเนี่ยมัน spoil หมากันขนาดนี้เลยเหรอ แล้วดูโป้กูดิเหมือนหมายาจกไงมั้ง
โอ้ถ้าใส่ลงไปรองเท้าก็เปื้อนน่ะดิ
รถไอ้นั่นไง
เดี๋ยวเราหยุดดู
ไม่เปื้อนมันไม่ได้เหม็น
รถอีอ่ะ
รถเฮียหวกไง
เอาปะ
ขอกระดาษทิชชู่หน่อยดาว
นึกว่าเป็นสเปรย์ขี้เกียจทา
เพื่อนพูดอย่างนี้แล้วเราสมควรถ่ายเพื่อนบ้าง
เออ
พี่ยาชนหน่อยพี่ยา อ้าวไม่มีเหล้า
อ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยเราเนี่ย
นั่นไง ชงใหม่ดิ
ชงให้หน่อยดี
ชงไม่ไหวแล้ว
เช็ค
โอ้โห
ดูเจ็กเจ็กอะ
ไม่มีเจแล้ว
เดี๋ยวไม่ซื้อทอมชิดให้นะ
ซื้ออะไรนะซื้ออะไรนะ
ทอมชิดทอมชิด
คืออะไรอ่ะ เสื้อกล้าม
เสื้อกล้าม
ไปกาว
ที่ไหนอ่ะ
หรือว่าไข่ดาวจะใส่ซีแคน
ในเว็บอ่ะ
เออแต่ไอ้สุด
ไม่ใส่หรอกมันแพง450 350ดีกว่าเนาะทอมชิด
เออ
เออ ไข่ดาวอ่ะ
แล้วเล็กใส่อะไรแล้วเล็กใส่อะไร
ไฮโซอ่ะ
ทำไม
ใส่ซีแคน
ไหนดูดิ
เฮ้ย
อ้าว ได้แล้ว
จริงเปล่า
จริง
อ่ะจับมือหน่อย โอเค
เป็นทรงเดียวกันเหรอ
ของพี่ยา250เอาปะ วันหลังเดี๋ยวส่งมาให้
เนี่ย
ไอพี่กำไอ้เหี้ยไม่มาเลย สัญญาณ
อ๋อ
สัตว์จะมาให้รับกูเนี่ย
เอาแค่ เบอร์
089
อืม
4โอ้เดี๋ยวก่อน
เล็กจริงขนาดนี้แล้วนอนนี้แหละโทรเธออะไร
โอ้แม่รออ่ะแม่รอ